5 นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย คิดได้เกินคาด ไปได้เกินใคร Think XL All New Suzuki XL7 พิเศษเอาใจแฟนผี จองที่พักโรงแรม Eastern Grand Palace พัทยา รับฟรี หมอนรองคอลิขสิทธิ์แท้จากแบรนด์ Mlily ผู้สนับสนุนสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ สนใจติดต่อที่ LINE และเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูบอลกับแนทมิลาแอดแล้วนะครับ อยากคุยส่วนตัวเรื่องปีศาจแดง หรือว่าชอบความสนุกกับเกมฟุตบอล ก็แอดมาได้ที่ Line @แนทดูบอลครับผมรอคุยกับทุกท่านอยู่นะครับ ผมขอเริ่มคลิปนี้ด้วยสถิติที่น่าภูมิใจของกองทัพปีศาจแดงนะครับ อย่างแรกเลยคือวันนี้คือวันที่ 19 มกราคมครับ ครบรอบ 1 ปีพอดีครับที่ยูไนเต็ดไม่แพ้ใครในเกมเยือนของศึกพรีเมียร์ลีกหลังจากที่พลาดให้กับลิเวอร์พูล0-2 ในศึกแดงเดือดที่แอนฟิลด์เมื่อปีที่แล้วครับ แถมเกมล่าสุดนะครับยังเป็นเกมที่ดาบิด เดเคอาทำคลีนชีตครบ 150 นัด ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ ซึ่งก็รวมถึงสุดยอดลูกซูเปอร์เซฟที่พุ่งปัดลูกยิงของเตียโกอัลคันทาร่าในเกมล่าสุดครับ นอกจากนี้นะครับยังมีสถิติของต่างประเทศที่น่าพอใจครับกับสถิติการครอสบอลจากฟูลแบ็กของลุคชอและอเล็กซ์เตเลสด้วยนะครับซึ่งวัดจากการสร้างสรรค์โอกาสครั้งสำคัญและการครอสบอลต่อ1เกมครับปรากฏว่าทั้งชอแล้วก็เตเลสนั้นครอสบอลได้เข้าเป้าเป็นรองเพียงแค่วลาดิเมียร์คูฟาวของเวสต์แฮมเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนของลิเวอร์พูลและลูกาดีนของเอเวอร์ตันเท่านั้นนะครับซึ่งเมื่อค่ำวันนี้ครับทางเพจ Facebook ดูบอลกับแนทเราได้วิเคราะห์จังหวะการเล่นสำคัญของชอในเกมกับลิเวอร์พูลเอาไว้ จะสังเกตว่านอกจากครอสบอลได้ดีขึ้นแล้วนะครับชอก็ยังสามารถเล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่ง แล้วก็ฉลาดในการหาจังหวะวิ่งเติมทั้งริมเส้นข้าง และก็สอดเข้าด้านในได้อีกด้วยนะครับ จุดที่แฟนๆยังซูฮกชออีกเรื่องก็คือเป็นนักเตะที่เข้มแข็งแล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ครับเพราะว่าย้อนกลับไปในยุคโจเซ่มูรินโญ่ครั้งหนึ่งเขาถูกตำหนิว่าใจไม่สู้ไม่มีวินัย ปล่อยสรีระตัวเองให้ไม่สมส่วนนะครับท้ายที่สุดนะครับชอลบคำสบประมาทเหล่านั้นได้สำเร็จนะครับแล้วก็ทำให้มูรินโญ่ต้องกลับมาชมเขาออกสื่อครับเพราะว่าชอนั้นพัฒนาขึ้นจริงๆครับมาถึงยุคของโซชาแน่นอนว่าชอไม่ได้ถูกวิจารณ์ออกสื่อแล้วนะครับแต่ว่าโอเล่ก็เลือกใช้วิธีซื้อแบ็กซ้ายคนอย่างอเล็กซ์เตเลสมาเพื่อกดดันซะเลย ซึ่งก็ทำให้ชอไม่กล้าปล่อยมาตรฐานตัวเองให้ตกลงอย่างที่เราเห็นกันนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังคงแน่นแฟ้นนะครับชอพูดชัดเจนว่าเตเลสคอยผลักดันเขาทุกครั้งในการฝึกซ้อมร่วมกัน และการมีเพื่อนร่วมทีมที่แข่งขันแย่งตำแหน่งกันก็จะทำให้พวกเขาทั้งคู่พัฒนาตัวเองเสมอครับและก็งัดศักยภาพที่ดีที่สุดของแต่ละคนออกมาใช้ยังไงก็ขอให้มุ่งมั่นและพัฒนาตัวเองกันต่อไปนะครับทั้งชอและก็เตเลสแต่แม้ปัญหาหนึ่งจะได้รับการแก้ไขไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายอย่างซึ่งเป็นโจทย์ที่โอเล่ต้องแก้ครับล่าสุดครับ Polly Quest Tell ได้ออกมาวิเคราะห์ประเด็นสำคัญที่แฟนบอลยูไนเต็ดเริ่มกังวลกันคือเพราะอะไรบรูโน่ เฟอร์นันเดสถึงมักจะเล่นไม่ออกในเกมใหญ่เรื่องนี้ไม่ใช่แค่คำตอบที่ว่าบรูโน่โดนมาร์คบรูโน่โดนปิดตายโดนประกบนะครับ แต่มันมีปัญหาที่มากกว่านั้นครับ ปัญหาที่ว่าก็คือเพราะมิดฟิลด์ตัวรับไม่สามารถจะลำเลียงบอลขึ้นมาถึงบรูโน่ เฟร์นันเดสได้ ซึ่งเราก็ต้องมาคุยกันนะครับว่าแม้ว่าเฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเนจะขยันและก็ช่วยกันเล่นเกมรับได้ดี แต่ปัญหาคือไม่ใช่ทุกครั้งที่ทั้งคู่จะจ่ายบอลแนวลึกขึ้นมาถึงบรูโน่ได้ครับเฟร็ดอาจจะมีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลขึ้นหน้าที่ดี แต่บางครั้งเขาก็ต้องยืนต่ำเพื่อคอยปิดพื้นที่ แล้วก็ไล่แย่งบอลจากคู่ต่อสู้บริเวณหน้ากรอบเขตโทษของตัวเองนะครับแม็กโทมิเน่เป็นผู้ช่วยที่ดีของเฟร็ดครับ แล้วก็เล่นเกมรับได้ดีกว่า แต่ว่าจุดอ่อนของแม็กซอสก็คือการขาดวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลขึ้นหน้า บางทีช่องข้างหน้าเปิดแล้วนะครับ แต่แม็กซอสก็เลือกจ่ายออกข้างไป นั่นก็เลยทำให้เมื่อบอลเนี่ยมันมาไม่ถึงบรูโน่ครับ ก็เป็นบรูโน่เองนั่นแหละครับที่ต้องลงไปล้วงบอลลึกด้วยตัวเองจากข้างหลังครับ ปัญหาที่เกิดก็คือนั่นทำให้บรูโน่อยู่ไกลจากพื้นที่ที่อันตรายที่สุดของเขา นั่นคือพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษคู่ต่อสู้นั่นเองฮะ และมันก็ยังทำให้บรูโน่ล้าสะสมมากขึ้น เพราะนอกจากเขาต้องลงเล่นแทบทุกนัดแล้วนะฮะ ในแต่ละเกมเขาก็ยังใช้พื้นที่ในสนามเยอะมากๆ วิ่งขึ้นลงแทบจะตลอดนะครับ วิธีแก้ไขก็คือการซื้อมิดฟิลด์ตัวรับที่เล่นคนเดียวได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเดคแลนไรซ์หรือว่าเฟร็ดเอ็นดีดีหรือว่าจะเป็นตัวอื่นที่น่าสนใจตลาดซื้อขายนักเตะนะฮะ ซึ่งนั่นก็จะทำให้เราอาจจะใช้ปอป็อกบายืนสูงได้มากขึ้น และจะเป็นคนที่ลำเลียงบอลขึ้นมาให้บรูโน่หน้ากรอบเขตโทษได้สักที โดยที่บรูโน่ไม่ต้องลงมาล้วงบอลต่ำเองแล้วนะครับ ฉะนั้นตลาดรอบหน้านะครับตำแหน่งสำคัญที่สุดที่เอ็ดวูดเวิร์ดจะต้องช่วยโซชาเสริมทีม นั่นก็คือกองกลางตัวรับนะครับ จัดให้ด้วยนะครับเอ็ดวิ่งสิเอ็ดวิ่ง อีกหนึ่งตำแหน่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นคือปีกขวาครับ ซึ่งมหากาพย์เจดอนซานโชรอบ 2 อาจจะกำลังเริ่มต้นขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ แต่ว่าล่าสุดเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic ยืนยันแล้วนะครับว่าซานโชจะย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ค่อนข้างแน่แล้ว และค่าตัวน่าจะถูกลงจากซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ทำให้หลายสโมสรไม่มีกำลังจ่ายมากพอ และฟอร์มของซานโชที่ตกลงไปจากเมื่อฤดูกาลก่อนหน้านี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ซึ่งยูไนเต็ดครับน่าจะเป็นหนึ่งในทีมที่ลุ้นเข้าแย่งตัวซานโชด้วยเหมือนเดิม แต่ว่าออนสตินก็ระบุต่อด้วยนะครับว่าเรื่องแบบนี้มันก็ต้องเลือกนะครับ เพราะว่าถ้ายูไนเต็ดลงทุนกับซานโชโอกาสที่จะได้ตัวเออร์ลิงฮาแลนด์ในตลาดรอบเดียวกันก็คงจะลดน้อยลงไป เว้นแต่ยูไนเต็ดจะนำเงินที่ขายนักเตะสำรองในทีมมารวมกันและสมทบทุนซื้อฮาแลนด์อีกคนหนึ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็พอไหวนะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วนะครับ เมื่อเอียนแม็กแกรี่กูรูด้านซื้อขายคู่หูของดันแคนคาสเซิลซึ่งแม้จะอยู่ใน tier 4 ก็ตามนะครับ แต่ว่าก็ต้องแอบกดติดตามข่าวนี้กันไว้ซะแล้ว เขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการติดต่อกับแซร์คิโอ รามอสกองหลังจากเรอัลมาดริดจริงครับ แม้ว่าสิ่งที่ตัวนักเตะต้องการจะเป็นการต่อสัญญากับเรอัลมาดริดไปอีกหนึ่งปีก็ตาม และแฟนบอลบางส่วนอาจจะคิดว่าสุดท้ายก็คงจะเป็นการหาเรื่องกดดันให้เรอัลมาดริดต่อสัญญาเหมือนเดิมโดยใช้ทีมอื่นเป็นเครื่องมือ แต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับว่ารามอสอายุมากขึ้น และเขาเองเนี่ยก็อาจจะต้องการหาความท้าทายใหม่ๆบ้างแล้วล่ะครับ ซึ่งแม็กแกรี่ครับก็ยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดต่อไปยังพี่ชาย ซึ่งเป็นเอเย่นของรามอสแน่นอนครับ กับสัญญาที่จะหมดลงในช่วงกลางปีรามอสสามารถเจรจาและเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมใหม่ได้เลยตามกฎบอสแมนถ้าคุยแล้วลงตัวนะครับ สิ่งที่ตอนแรกเราคิดว่าอาจจะไม่เกิดเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับลุ้นกันยาวๆครับไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ในตลาดซื้อขายนักเตะครับ อย่าลืมนะครับ กิจกรรมดีๆจาก Eastern Grand Palace กับ Voucher ราคาเพียง 999 บาท ซื้อแค่ 3 ใบ หมดอายุต้องปีหน้า รับฟรีหมอนรองคอ M Lily ลิขสิทธิ์แท้จากสโมสรสนใจแอดไลน์มาสอบถามกันได้เลยที่ @EGPManu ครับ และถ้าใครอยากพูดคุยกันส่วนตัวเรื่องปีศาจแดงกับผมเองนะครับ แอดมาได้ที่ไลน์ @นัดดูบอลได้เลยนะครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Suzuki Way of Life.